สีข้างนอกไม่สวยนะครับ มันตามสภาพ มันพองมากก็ไปเก็บสีใหม่ เก็บสีใหม่น่าจะหมื่นกว่าบาท แต่รถ รถทะเบียน ขาดแล้ว เพิ่งต่อมาแต่ขาดแล้ว นี่โอนเรียบร้อยจดใหม่ จดใหม่สามปี ยางใหม่นะยางใหม่แต่เป็นยางแก้มเตี้ยหน่อยนะ เป็นยางหนึ่งสองหนึ่งสองห้านะถ้าไปใส่ยาง แม็กซิสยางไทยก็จะรอบเครื่องจะดีกว่านี้นะ ทะเบียนโอนมาเรียบร้อยโชคดีโอนได้ทั่วประเทศเลยนะคันนี้ นี่เป็นหลังคาหลังคาน่าจะหมื่นกว่าแล้วนะ ภายในไม่มีขาดนะ มีพัดลมให้นะไม่มีแอร์นะรุ่นนี้ไม่มีแอร์มาอยู่แล้วนะ คันมันเล็กไม่มีแอร์แล้ว ช่วงล่างทำใหม่หมดแล้ว ปีกนกล่างใหม่นะนี่ใหม่ใหม่โช้คดีมาก แล้วคันชักคันส่งก็ใหม่แล้วผมทำตรงนี้ใหม่ด้วย นี่ทำตรงนี้อัดอัด อัดลูกปืนใหม่ไปแล้วนะครับเป็นลูกปืนเลยนะ หม้อน้ำล้างแล้วแต่ก็มีแบบซึมๆหน่อยช่างทำไม่ดีนะ เออหลักๆก็มีแค่นี้นะสตาร์ททีเดียวติด รีวิว Suzuki เอส ที เก้าสิบ นะครับ อ่าปี ภายในก็จะประมาณนี้ครับ นี่ผมไม่ได้ขับนานแล้วนะผมจะขับเอา ลองกระทาไปความเร็วก็ได้เต็มที่ร้อยหนึ่งแต่รอบเครื่องมันเยอะไปหน่อยเพราะยางผมใส่ยางเล็กนะ ความร้อนไม่ขึ้นนะน้ำมัน น้ำมันเริ่มตกน้ำมันประหยัดมากนะคันนี้ อากาศหนาวๆ เอาไปทำสีใหม่นี่หล่อเลยคันนี้เดี๋ยวรีวิวภายนอกให้ดูนะครับ